ผมว่าไม่สุก มันจะเหลืองดำๆหน่อย แต่ไม่สุก มาลุ้นกันเถอะ ถ้าสุกก็สุก <laughs>
เอาละครับท่านผู้ชม
เอาละครับ หานี้มา
เอาอันนั้นมาฝัดหน่อยดิ เอาอะไรนะ
X X ก่อน X
ฟางนั่นแหละ ฝัดฝัดข้าง ฝัดข้าง
เจ้าของไก่
นี่บ่
ปัด เออ ปัดข้างใช่ไหม เวลาเรายกมันจะได้
อาร์ตฝุ่นอาร์ตสุกหรือไม่สุก
ไม่ตก
อ้าวอาร์ตพูดอย่างมั่นใจเลย
ดินไม่เห็นไหมเลย
เอาออกเลยบ่ครับ
ฮะ
เอาดีดี
เนี่ย
เอาออกเลยเนาะเอาดีดี
อ้าวใช้ผ้าดิ อันนั้นเดี๋ยวมันไหม้นะ เนี่ย ผ้าชุบน้ำ
เดี๋ยวมันก็ไม่ฟังกัน
เอ็กเอาฟางซุปน้ำเอ็ก
โอ้
ไม่ต้องได้รุ่นเลย เจ๊เต้นหน่อยไม่
โอ้พี่ดินมันยังเปียกอยู่เลย
นะ
โอนมาเลยศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ผมบอกเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆตรงตรงก่อนตรงก่อนเฮ้ยล้มล้มเดี๋ยวเดี๋ยววางก่อน
เฮ้ย
นั่น
โอ้โหไก่กูลง
ใกล้กูแล้ว
ล้มจริงเหรอ
ล้มจริง เดี๋ยววางก่อนวางก่อนวางก่อน
ยก ยกขึ้นตรงๆ
เดี๋ยวมันล้มแล้ว หาอะไรมาลอง เดี๋ยวหาไม้ลองก่อน
ยกมา
ไอ้แซงเอาด้ามเอาด้าม
เอาอะไรมาลอง ยกขึ้นตรงๆ
ยกเลย ยกมาค่อยค่อยค่อย
ค่อยๆค่อยๆ
เออเออเออนั่นโอ้ล่มล่มอีกเดียว
เบาเบาเบาเฮ้ยล้มล้มไอ้แสงดันไว้ไอ้แสงดันฝั่งนี้ไว้
โอ้ไม่หมด
ไม่มั้ง
เอาเลยบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่กะ ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไอ้แสงดันอีกข้างนึงด้วย
โอ้ยโอ้ย
บี้ไม้อันนั้นอยู่ไหนพี่คิง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวไม้อันนั้นอยู่ไหน
เอาลงก่อนเอาลงหันหลัง
เออมานี่มานี่ มึงไม่ได้ถือกล่อง เนี่ยมันเอียงมาฝั่งเนี้ย
เนี่ยนะเออเอียงมาทางนี้
พี่ตัดลายนี้พี่
อ่ะอ่ะ
ตัดลายนี้ตัดลายนี้
ยก
หนึ่งสองสาม
ค่อยๆยกนะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆยกนะ
นี่
เอาโอ้
มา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 
เออเออ
ได้กินมันนอกไกลมัน
ไม่อีหลี
ค่อยๆสูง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 ไอ้แสงเคลียร์ไปเห็นมันตรงเลยปะ
อ่ะ
เดี๋ยว
ยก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 
เดี๋ยวเนี่ยจับไก่
เนี่ยไกล
โอ้ไกลไหม
ออกเลยบ่ครับ
เอาสูงเลยออกออกเลย
เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเร็ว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 
จับไก่จับไก่
เร็วเร็วจับไกล.